สวัสดีครับ พบกับมิสเตอร์บาดาลนะครับ ผมโจนินนาสินชัยในรายการน้ำบาดาลเพื่อคุณนะครับ และตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่หน้าโรงเรียนศรีประจันเมธีประมุขอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับและอยากจะพาคุณผู้ชมมาดูครับ โครงการดีๆของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกับโครงการศึกษาสำรวจน้ำบาดาลเพื่อประชาชนตามถนนสายหลักทั่วประเทศชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ น้ำบาดาลเพื่อประชาชนก็คือเพื่อคุณทุกคนนั่นเองนะครับ จุดจ่ายน้ำตรงนี้นะครับ จะช่วยเหลือประชาชนได้อย่างไร ประหยัดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนอย่างไร เดี๋ยวเข้าไปคุยกับท่านผอ.ของโรงเรียนกันดีกว่าครับ ตามผมมาเลยครับ และตอนนี้นะครับมิสเตอร์บาดาลนะครับอยู่กับท่านว่าที่ร้อยตรีรังสีวิบูลย์อรรถกรผู้อำนวยการโรงเรียนศรีประจันเมธีประมุขแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยากจะถามท่านครับว่าที่โรงเรียนศรีประจันเมธีประมุขเนี่ยแต่เดิมยังไม่มี
ครับ
เป็นยังไงบ้างขาดแคลนน้ำไหมครับ
บริเวณนี้ไม่มีจุดบริการน้ำดื่มฮะตั้งแต่เดิมมาเนี่ยนะอาจจะมีน้ำที่ขายตามร้านค้านะครับ
ครับ
แต่ว่าหาน้ำที่มีคุณภาพดีๆแล้วก็บริการฟรีเนี่ยนะไม่มีหายากมาก
ครับ ครับ อ๋อแล้วพอมีโครงการแบบนี้นะครับ จุดจ่ายน้ำเนี่ยเพื่อประชาชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนมาก มอเตอร์ไซค์ก็บรรจุขวดเล็กๆเนี่ยนะก็สามารถบรรทุกมา
ครับ
แล้วก็มากรอกน้ำได้
ฟรี
ฟรีครับ
เราตั้งสถานที่เนี่ยอยู่ที่
ครับ
ในโรงเรียนน้องๆเด็กนักเรียนก็ได้บริโภคด้วย
ก็ได้ประโยชน์ครับโรงเรียนก็ได้ประโยชน์ในส่วนของน้ำดื่มหรือว่าน้ำดิบที่ทรัพยากรน้ำบาดาลบริการให้โรงเรียนโรงเรียนระบบประปาเราเราใช้น้ำประปาเมื่อไม่มีน้ำประปาเนี่ยเราได้วางระบบเอาน้ำทรัพยากรน้ำบาดาลไปเป็นสำรองฮะเราสูบขึ้นไปสำรองเลย
ครับ อ๋อแปลว่าทุกคนก็ได้ผลประโยชน์หมดเลย
ครับได้หมดเลยครับ
นะครับได้น้ำดื่ม
ครับ
ได้น้ำบริโภคที่มีคุณภาพด้วยตรงกับชื่อรายการเลยครับชื่อรายการชื่ออะไรครับ
ครับ ครับ น้ำบาดาลเพื่อคุณ
อ้า <laughs> สุดยอดเลย
<laughs>
อ่าสวัสดีครับพี่นี่ก็คือมาบรรทุกน้ำ
ครับผม
วันนี้คือมาบรรทุกกี่แกลลอนครับ
สามแกลลอนครับแล้วก็
สามแกลลอน
ขวดอีกประมาณสักสิบขวดได้
สำหรับจุดจ่ายน้ำเพื่อประชาชนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลอยากให้มีจุดแบบนี้เยอะๆไหมครับ
มีเยอะดีครับเนี่ยเพราะว่าน้ำที่เขาขายบางบางที่ยังกินไม่ดีขนาดนี้เลย
มีเยอะดีเนาะ คุณภาพของน้ำดี
ดีครับ
แล้วก็ในนี้ก็มีทั้งน้ำร้อนด้วย
ครับผมแล้วก็น้ำเย็น
น้ำเย็นอยากฝากอะไรถึงกรมทรัพยากรน้ำบาดาลบ้างครับพี่
อยากให้ขยายพื้นที่จะได้มีน้ำใช้กันเยอะๆหน่อยครับ เพื่อประชาชนครับ
อืม ขอบคุณพี่มากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับครับ
ครับผม ครับผม
ไหวไหมคนเดียวไหวไหม
อ๋อพี่จะช่วยผมยกไหมวะ
ทำงานหน่อยทำงานหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะมือไม่ว่างพี่อยากช่วยนะมือไม่ว่างเอาเอา
ครับผม
อ้าวดีนะ การบริหารจัดการการดูแลแท้งของเราเนี่ยนะครับดูแลกันยังไงพื้นที่ของเราเนี่ยครับ
ด้วยความไว้วางใจจากทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับมอบให้พื้นที่โรงเรียนนะฮะเป็นจุดบริการในฐานะเจ้าภาพนะครับก็ได้ประสานกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่านก็ดำเนินการดูแลในเรื่องของไส้กรองนะครับในเรื่องของความสะอาด
ครับ อยากให้ท่านฝากถึงกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้ครับ
ครับ ขอขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับที่ควบคุมดูแลนะครับเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำบาดาลท่านวราวุฒิศิลปอาชาท่านสสในพื้นที่ครับท่านสรชัดสุขจิตนะครับท่านก็มาดูแลความเดือดร้อนบริเวณนี้ประชาชนได้ประโยชน์มากเลยครับถ้าเรามาตั้งแต่เช้านะเราจะเห็นว่ารถจอดนะครับถึงตอนค่ำเลยลดค่าครองชีพนะแล้วก็ทุกชนชั้นได้ประโยชน์หมด
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับขอบคุณครับจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับเป็นจุดจ่ายน้ำตามเส้นทางสายหลักอยู่ที่อำเภอศรีประจันครับแต่ยังมีอีกจุดหนึ่งครับ
ครับครับยินดีครับครับ ครับ
ที่ดอนเจดีเดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนไปดูอีกจุดหนึ่งครับ และตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับกับจุดจ่ายน้ำบาดาลเพื่อประชาชนนะครับนั่นก็คือท่านทวิตแย้มวงศ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนเจดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามหน่อยครับว่าแต่ก่อนตอนที่ยังไม่มีจุดจ่ายน้ำบาดาลตรงนี้
ครับผม
ประชาชนไปเอาน้ำจากไหน
ประชาชนต้องซื้อน้ำจากร้านค้านะครับ
จุดจ่ายน้ำบาดาลที่เนี่ยอยากจะบอกว่ามีความพิเศษหลายอย่างมากก็คือหนึ่งใช้โซล่า
โซลาร์เซลล์ครับ
ใช้พลัง
พลังงานแสงอาทิตย์ครับ
ช่วยประหยัดเข้าไปอีกนี่เข้ามาเลยมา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 ช่วยกันนี่แต่ก่อนเคยเล่นไหมหมาก้านกล้วย
เคยครับ เคยครับ หมากันกล้วย
อ๋อสมัยนี้ยังได้ถือถือมามาอืมอืมไม่ไม่ไม่กำลังบอกเออเชียร์เชียร์ยกเลยยกเลยถามคุณนานิดนึงครับมีบริการน้ำจุดจ่ายน้ำเพื่อประชาชนแบบนี้มาบ่อยไหม
<laughs> ครับครับครับ <laughs>
ก็ไล่เที่ยวนะ
ต่อวันหรือต่อสัปดาห์
นะ สัปดาห์ตอนนี้เอาไปก็ดื่มกินแล้ว
น้ำสะอาดไหม
ดีว่าน้ำขวดที่เราเคยกินอะไรพวกนี้ดีดีกว่า
ดีกว่าเพราะผ่านการกรองแบบ อาร์ โอ เนอะ Reverse Osmosis
ใช่
โครงการดีๆแบบนี้อยากจะบอกอะไรครับ
ผมในนาม ประชาชนชาวอำเภอดอนเจดีย์ต้องขอขอบคุณรัฐบาลชุดนี้มากนะครับ ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณมาสร้างจุดน้ำแร่ของอำเภอดอนเจดีย์
ครับ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปากท้องของประชาชนแล้วเป็น
ครับ
ความเดือดร้อนจริงๆอ่ะน้ำดื่มนี่แพงมากเลยที่ซื้อพอมีแบบนี้ก็ประหยัด
ถังละสิบสองบาท
ประหยัด
ประหยัดไปได้เยอะเลย ต้องขอขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลขอขอบคุณกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลนะครับมิสเตอร์บาดาลนะครับวันนี้ดีใจมากๆเลยที่พาคุณผู้ชมมาได้ดูได้เห็นและได้ถึงความรู้สึกของประชาชนที่มารับบริการจริงๆนะครับ episode หน้ามิสเตอร์บาดาลจะพาไปไหนต้องติดตามชมครับกับรายการน้ำบาดาลเพื่อคุณ